ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีนำเด้อครับ แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมครัวไว้รอเลย หาครับพี่น้อง ไปเปิดตาหมานให้น้ามังกรอีสานครับผม ทางสระแก้ว ตอกโทนครับผม ตอกโทนเข้าเส้นครับผม โดนๆ นานทีที่มีลูกค้าสั่ง ลูกค้าใหม่นะครับนี่ ลูกค้าเก่านั่นเพิ่นสั่งตุนไปหลายอยู่ครับ อ่ะ ไปครับ มื้อนี้ครับ หาบ่ได้พี่น้อง เหมือนเดิมครับผม บริการไปนำผมคือเก่าไปพี่น้อง นะ บ่หนูกับหมาล่ะตานี่ ไปพี่น้อง ดูดหน้าไม้นำกันครับ หมายนี่หนูเขี้ยวแน่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นพ้อหนูตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวน้อยเพิ่นสับมาเบิดละเพิ่นว่า หนูใหญ่เพิ่นได้สับตัวหนึ่งมันบ่ถืก เพิ่นสั่นเพิ่นว่า พรานทองคำครับ อ่ะ พี่น้องไปลุ้นเบิ่ง ตัวเดียวพอครับพี่น้อง แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมทั่วไปรอด้วย ตัวเดียวพอครับ แหกหมานโทนครับผม โดนแห้ง เอาฟู ตัวเดียวพอพี่น้อง นี่ครับผม แหกหมานตอกโทน ต้องได้หนูโทนไง โดน โดนตะกะตือเอาพี่น้อง บักไซโลครับ เอา หน้ามังกรอีสาน แหกหมานเหเด้อนะ นี่ครับผม ผมแหกหมานให้แล้วครับ หนูเขียวๆ บ่อยากเจอ นี่ละ แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ อยากเจอนะ อย่างนี้พี่น้อง สาในเขาก็ค่อยๆ เด่นเอา พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ต้นทองถอย โอ้ พี่น้อง ขอบใจได้อพี่น้อง เปรียบๆ อ่ะ แหกหมานให้เด้อครับ เบิ่งครับ พู้น เดี๋ยวสิแต้มสีเพิ่นก่อนจักหน่อย ฟูถอย ฟู ฟูถอย ขนาดหมามานำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ผมสิแต้มๆ สีให้เพิ่นน้อยๆ อ่ะ หมานหน่อยเด้อครับ หน้ามังกรอีสาน ครับผม เบิ่งหางมันครับ พูดขน สูบๆ อู้ แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมมือครัวไปรอเลย ตอกโทนครับ โทนเข้าเส้นมื้อนี้ โดนอยู่เด้อพี่น้อง โดนอยู่ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ โดนอยู่ครับ โดนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บภาพสวยๆ ให้เพิ่นก่อนครับ อ่ะ ผม นี่ครับผม ตอกโทนตัวใดหนูโทน ต้นทองสอย ขนาดหมามานำครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปกหาง พี่น้องเบิ่งเอาครับ ปกมือผม พุ้นละ ครับ ตอกโทน หน้ามังกรอีสาน โดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่ เพราะว่าหนูมันเกี่ยว หมายคนเด่นหลายครับ ขนาดหมามานำครับผม หมายแถวบ้านผมนี่แหละ แต่ว่าคนเด่นหลายอยู่ได้พี่น้อง อ่ะ หน้ามังกรครับผม แต้มสีให้นะครับ แต้มสีหมันให้นะครับนี่ ตอกโทนติวมิดแตงไผ่ด้ามขวานมาตรฐานครับผม 40 เซน 40 ใบ ใบ 4 มิล สั้นได้สองทาง งาน VVIP พุ่นนะ ไม้แก่จัดเลยพี่น้อง ติวมัน อ่ะ ขอเก็บภาพสวยๆ ให้เพิ่นก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมมือครัวไปรอเลย กล่าวคำว่าสวัสดีครับ มาตรฐานคือเก่าครับผม